ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับคืนนี้ ก็จะขอนำธาตุสี่ในพระกรรมฐาน40มาแนะนำกับบรรดาท่านทั้งหลาย สำหรับธาตุสี่นี้องค์สมเด็จพระมหามุนี ได้ทรงตรัสไว้คู่เพื่อเป็นกรรมฐานคู่กับพุทธจริต คือสอนคนฉลาด ถ้าคนโง่พระพุทธเจ้าไม่ทรงสอนกรรมฐานบทนี้ ที่โง่จริงๆได้แก่โมหจริตกับวิตกจริต องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไม่ได้สอนอะไรอย่างอื่นเลย นอกจากให้ใช้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเท่านั้น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าองค์สมเด็จพระภควันทรงทราบ ว่าถ้าจะสอนควายให้ร้องเพลง แล้วก็เป็นเพลงภาษามนุษย์มันสอนยาก ความจริงถ้าจะสอนนี่สอนไม่ยากแต่ว่าควายมันจำยาก หรือว่าไม่ยอมรับฟังและไม่ยอมรับจำเสียเลยเพราะควายมันพูดภาษามนุษย์ไม่เป็น ที่เราใช้ควายกันได้ควายก็ต้องอาศัยการบังคับ แล้วก็ทำอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสัญญาณให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โดยเฉพาะก็ใช้เชือกบ้างใช้เชือกดึงใช้เชือกกระตุก หรือใช้ไม้เคาะหน้าและเคาะหูเป็นต้น เป็นอันว่าควายใช้ภาษาคนไม่รู้เรื่องข้อนี้มีมาชั้นใด อารมณ์ใจของคนที่หนักในโมหจริตวิตกจริต องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทราบว่าเขามีอารมณ์โง่อยู่มาก ฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงไม่สอนพระกรรมฐานที่เต็มไปด้วยอารมณ์คิดต้องใช้ปัญญา สมเด็จพระบรมศาสดาจึงเอากรรมฐานที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ มาสอนคนฉลาดที่เรียกกันว่าพุทธจริต สำหรับธาตุสี่นี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงตรัส ว่ามีสี่อย่างคือหนึ่งธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ คำว่าธาตุแปลว่าอะไรก็ไม่ต้องคิด ขืนไปคิดขืนไปแปลเข้ามันก็เสียประโยชน์ ชีวิตของเราที่ล่วงไปล่วงไปวันหนึ่งและวันหนึ่ง อันนี้เราต้องดูถึงเวลาที่มันผ่านไป เวลาผ่านไปเท่าไหร่เราก็เดินทางเข้าไปใกล้ความตายเท่านั้น ฉะนั้นถ้าจะทำก็ดีถ้าจะพูดก็ดีถ้าจะคิดก็ดี จงทำจงพูดจงคิดแต่ในกิจที่มันเป็นประโยชน์ หาคุณใส่จิตอย่าหาโทษใส่จิต การที่อวดตัวว่าเป็นผู้ฉลาดเป็นนักปราชญ์ แต่ว่าคิดนอกรีดนอกรอยไม่เข้าจุดทางเพื่อความพ้นทุกข์ อย่างนี้ท่านไม่เรียกว่านักปราชญ์ หรือใครจะเรียกว่านักปราชญ์ก็ตามใจ แต่ว่าอาตมาอยากจะเรียกว่านักเปรต คำว่าเปรตแปลว่าละไปแล้ว คือเป็นบุคคลที่ละเสียจากความดี ละเสียจากการพ้นทุกข์ เมื่อละจากความดีมันก็ชนกับความชั่ว ละจากการพ้นทุกข์มันก็ชนกับความทุกข์คนประเภทนี้ไม่มีความสุขมีแต่ความเร่าร้อน คล้ายกับเปรตที่จะเสวยทุกขเวทนาอยู่ในอบายภูมิ ที่พูดนี่ไม่ได้ด่าใคร พูดให้ฟังจะได้รู้จักคน คนประเภทนี้เป็นใครก็ช่างเขาแล้วก็อย่าสนใจ ว่าใครเขาจะเป็นปราชญ์ก็ดีใครเขาจะเป็นเปรตก็ดีอันนี้มันเรื่องของเขา เราอย่าไปยุ่ง หน้าที่แห่งการยุ่งของเราสำหรับเขาไม่มีสำหรับเขา หน้าที่จะไปยุ่งเรื่องของเขาสำหรับเราไม่มี เรามีหน้าที่ยุ่งอย่างเดียวคือยุ่งกับความเป็นจริงของร่างกาย ความเป็นจริงของร่างกายเป็นยังไงนั่นก็คือหนึ่ง ทำไง มาพิจารณา คำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าร่างกายของเรานี่มันประกอบไว้ด้วยธาตุสี่จริงไหม แล้วก็พิจารณาต่อไป ว่าธาตุสี่ที่พระองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสมีอะไรบ้าง ท่านบอกว่าร่างกายของเรามีธาตุดิน มีธาตุน้ำ มีธาตุลมมีธาตุไฟ ก็ฟังของท่านต่อไปท่านบอกว่าสภาพอันใดในร่างกายที่มีส่วนแข็ง เช่นเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกเป็นต้น ทั้งหมดนี้เป็นธาตุดินเพราะมันเป็นก้อน คำว่าเป็นก้อนมันทรงตัวอยู่ได้รวมกัน นี่สำหรับของเหลวที่มีอยู่ในร่างกายเช่นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำลายเสมหะปัสสาวะเป็นต้น อย่างนี้เป็นธาตุน้ำ ความอบอุ่นในร่างกายเป็นธาตุไฟ อาการที่พัดไปมาในร่างกายเช่นลมหายใจเข้าออกเป็นต้นเรียกว่าธาตุลม ในเมื่อธาตุทั้งสี่ประการนี้มีส่วนผสมกันแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ทรงตรัสว่า ธาตุนี้ ร่างกายนี้จะมีความสมบูรณ์พูนสุข คือหมายความว่าร่างกายนี้จะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์มีเป็นร่างกายแข็งแรงปราศจากโรค ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บรบกวน ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่า มันมีว่าธาตุมันทรงตัว ในเมื่อธาตุทั้งหมดมีการทรงตัวร่างกายก็สมบูรณ์พูนสุข เมื่อร่างกายมีความสมบูรณ์พูนสุขเราก็นิยมสรรเสริญว่าเป็นร่างกายที่ดี ถ้าธาตุทั้งสี่นี้อย่างใดอย่างหนึ่งหย่อนลงไป เช่นธาตุลมหย่อน มันให้ใจไม่สะดวก ความอึดอัดในร่างกายก็มีท่านเรียกว่าธาตุอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีห์ บอกว่าร่างกายมันเป็นโรค คำว่าโรคแปลว่าการเสียดแทงทำให้ร่างกายไม่สบายใจเข้าไปยึดรู้สึกว่าไม่มีความสุข แต่หากว่าธาตุไฟน้อยลงไป ร่างกายก็เย็นชืดคราวนี้การเคลื่อนไหวเป็นไปด้วยความยากลำบาก ถ้าหากว่าธาตุดินหย่อน ร่างกายคือเนื้อหนังไม่สมบูรณ์เหี่ยวแห้งผอมโซลงไปเราก็เป็นทุกข์ ก็รวมความว่าทั้งสี่ธาตุนี่แหละ ธาตุใดธาตุหนึ่งก็ตาม ถ้าย่อหย่อนลงไป ธาตุทั้งหลายและร่างกายของบุคคลนั้นก็หาความสุขอะไรไม่ได้ไม่มีความสุข เป็นว่าหมดดีกัน นี่องค์สมเด็จพระทรงทันให้พิจารณาอย่างนี้ นี่เป็นอันดับแรก ว่าร่างกายของเราที่มันประกอบได้เพราะธาตุสี่ และก็ธาตุสี่นี่ก็มีความสำคัญ นี่มองกันไปดูอีกทีความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระภควัน ให้พิจารณาธาตุสี่นี้ว่ามันเป็นของสกปรก ความประสงค์ให้ตัดราคะคือความกำหนัดยินดีในร่างกายและวัตถุ ส่วนใหญ่อารมณ์ใจของคนที่ยังมีความทุกข์ ก็เพราะอารมณ์ติดในร่างกาย ติดในร่างกายเราบ้าง ติดในร่างกายของบุคคลอื่นบ้าง ถือตัวถือตนว่ากายของเราวิเศษกายของเราสวยกายของเราดี กายคนอื่นสู้เราไม่ได้ แต่ถ้าจะเอาจริงเอาจังกันขึ้นมา <coughs> ก็กายเรากับกายเขามันก็เต็มไปด้วยความสกปรกเหมือนกัน กายยาจกเข็นใจ ตลอดขึ้นไปสูงสุดถึงกายของพระเจ้าจักรพรรดิผู้ปกครองโลก มีสภาพเหมือนกัน จะต่างกันก็แต่เพียงผิวพรรณบ้างเล็กน้อยคือสีของร่างกาย แล้วจะต่างกันอีกทีก็คือเครื่องประดับกายซึ่งมันไม่ใช่กาย หามาทีหลัง ตั้งไว้บังกายเดิม แต่หากว่าถ้าจะถอดเสื้อแก้ผ้ากันออกหมด ร่างกายของใครมันก็เหมือนกันทั้งหมด ไม่มีใครดีกว่ากันไม่มีใครเลวกว่ากัน เมื่อแก้ผ้าออกแล้วก็มานั่งมานอนดูกัน ว่าส่วนไหนของร่างกายมีความสะอาดจริงๆบ้าง คนที่ นิยมว่าตัวเองสะอาด เคยพบมาเยอะ พอรับแขกทุกวันวันหนึ่งอาจจะเป็นหลายสิบคนบางวันนับเป็นร้อยคนบางวันเป็นพันคน บางวันก็สองสามคนไอ้สองสามคนนี่น่ากลัวไม่มี ก็ผ่านคนมานับเป็นหมื่นเป็นแสน ยังไม่เคยเห็นใครสะอาดจริงๆเลย มีแต่คนสกปรก แต่บางท่านแสดงการรังเกียจคนอื่น แม้แต่คนที่แต่งร่างแต่งตัวไม่ดีหน่อยเพราะว่าเป็นคนมีความยากจน เพราะว่าไม่พิถีพิถันกับการแต่งกายรังเกียจกายของคนอื่น จะนั่งใกล้ก็ไม่ถนัดดีไม่ดี สัตว์เดรัจฉานเส้นสุนัขเดินผ่านมาก็แสดงการรังเกียจ พอมองเห็นท่านทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่ได้เกลียดไม่ได้เอาโกรธอะไรท่าน แต่ถ้าว่ามีความรู้สึกสงสารในท่าน ที่สงสารสงสารยังไง ก็ตอบว่าสงสารว่าเวลานี้แร้งกับแร้งเกิดรังเกียจกันเองเสียแล้ว นี่ว่าแร้งเกิดเหม็นสาบแร้ง ต้องคิดไหม ว่าแร้งตัวนั้นมารังเกียจแร้งตัวนี้ เป็นอันว่า น่าสงสาร ไม่ว่าตัวของท่านเองท่านก็สกปรก ท่านก็ไปรังเกียจคนอื่นสัตว์อื่นว่าสกปรก ถ้าเรายังมีอารมณ์อย่างนี้อยู่ก็เรียกว่าไกลจากความดีไกลจากความสุข นี่ถ้าจะใกล้จะทำยังไงก็ต้องมองดูธาตุดินทั้งหมดธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ว่าสภาพธาตุทั้งสี่ที่มีอยู่ในร่างกายส่วนไหนมันสะอาด ร่างกายภายนอกของเราสะอาดแต่ว่าสกปรก ถ้ามันสะอาดจริงๆเราก็ไม่ต้องอาบน้ำชำระร่างกาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันสะอาดแล้วนี่ แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆคนที่มีความรู้สึกว่าตนเองเป็นคนฉลาด แต่เนื้อเป็นมองดูไปแล้วทั้งหมดท่านสกปรกทั้งกายเลยไม่ได้เหลือ นี่ก็ถ้าจะย้อนถามว่าอาตมานี่สกปรกหรือสะอาดก็ขอยอมรับเต็ม 100% ว่าแสนที่จะสกปรก ร่างกายส่วนใดที่ขึ้นชื่อว่าสะอาดนิดหนึ่งไม่มีในร่างกายนี้ แล้วก็หากว่าท่านจะถามว่าในเมื่อร่างกายสกปรกคบมันทำไม ก็ต้องตอบท่านว่าไม่ได้ตั้งใจคบ จะไปนั่งคบมันทำไม ไม่เคยอยากจะคบมัน แต่มันบังคับให้คบ ถ้าหากว่าถามว่าทำไมจึงยอมให้มันบังคับก็ต้องตอบว่าเพราะความโง่ ที่โง่ไปพอใจในตัณหาเข้าคือความทะยานอยากในชาติก่อน ชาตินี้ก็เลยต้องปล่อยให้ตัณหาไม่ขังไว้ในร่างกายนี้ที่เต็มไปด้วยความสกปรก เต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสมหะอุจจาระปัสสาวะ ทุกอย่างในร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรกที่ต้องถูกขังอยู่อย่างนี้เพราะความโง่เป็นปัจจัย ถ้าท่านจะถามต่อไปว่าโง่ตรงไหน เพราะตัณหามันสอนให้อยากรักความสวยสดงดงาม รักในร่างกายเรารักในร่างกายของเขารักในวัตถุ สอนให้รู้จักโลภกอบโกยทรัพย์สินต่างๆมาเป็นสมบัติของตนคิดว่าตนกับสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นมันจะไม่จากกัน สอนให้สร้างความโกรธความเจ็บบาดใครทำอะไรมากระทบกระทั่งใจนิดหน่อยประกาศตนเป็นศัตรูกับมัน แล้วก็มันก็สอนว่าเรากับร่างกายนี้เรากับโลกกับทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านี้จะอยู่กับคู่ฟ้าดินสลาย ร่างกายจะไม่แก่ร่างกายจะไม่ป่วยร่างกายจะไม่ตายไม่ว่ากายเรากายเขา แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่เป็นไปตามใจนึก แต่ความรู้สึกมันก็ไม่มี เพราะความระยำมันจับใจ ในเมื่อเชื่อตัณหาแบบนี้ไซก็ต้องโง่มาครองร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรก ถ้าท่านจะถามว่าเวลานี้รู้แล้วหรือยังว่าร่างกายสกปรก ก็ตอบว่ารู้แล้วว่าร่างกายของ ผู้พูดเองก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดีถ้าจะถามว่า ถ้าจะตอบกันชัดๆก็เรียกว่าร่างกายของคนถามก็ดีร่างกายของคนตอบก็ดีไม่มีอะไรดีสักนิด มันสกปรกแสนดีเป็นที่น่าสะอิดสะเอียน เพราะร่างกายของคนทั้งหมดและสัตว์ทั้งหมดนี้มีสภาพคล้ายๆกับ ส้วมเดินได้ จะบอกว่าป่าช้าเดินได้มันก็ไม่ชัดแต่รถส้วมเดินได้ข้างในมันเต็มด้วยความสกปรก ถ้าจะมีใครค้านสักคนหนึ่งว่าธาตุแท้เป็นของสะอาด ธาตุดินแท้ๆสะอาดธาตุน้ำแท้ๆสะอาดธาตุลมธาตุไฟแท้สะอาดก็ยอมรับ แต่ถ้าว่าธาตุที่มันเป็นร่างกายนี่มันไม่ใช่ธาตุแท้มันเป็นธาตุผสม ถ้าเราสามารถสกัดแยกออกไปเป็นธาตุแท้ได้มันก็ไม่เป็นร่างกาย มันรวมกันไม่ได้ อย่างเราจะปูนซีเมนต์มาสร้างตึกถ้ามันเป็นปูนซีเมนต์ล้วนๆมันก็ทำไม่ได้ จะเอาทรายมาสร้างตึกถ้าเป็นทรายล้วนมันก็ทำไม่ได้ แล้วจะหินล้วนๆมาทำตึกมันก็ทำไม่ได้การประกอบปูนซีเมนต์เหมือนกัน ปูนซีเมนต์ที่กล่าวว่าทำด้วยหินถ้าหินจริงๆล้วนๆมาทำปูนซีเมนต์ก็ไม่เกิดประโยชน์ ก็ต้องผสมกับดินแล้วก็ทรายร่วมกัน กับหิน เพื่อเป็นยางเหนียว ให้มีพลังขึ้นมา แล้วไปผสมกับทรายกับหินอีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องมีน้ำผสมกัน ข้อนี้มีประมาณชั้นใดแม้ธาตุสี่ในกายก็เหมือนกัน ถ้าธาตุสี่มันสะอาดล้วนๆจริงๆแท้ๆมันรวมเป็นกายไม่ได้ แค่ธาตุสี่ในกายนี้มันก็เลยเป็นธาตุที่เต็มไปด้วยความสกปรก นี่ถ้าว่าจะถามว่าพระพุทธเจ้าให้มองเห็นความสกปรกของร่างกายแล้วก็ประโยชน์อะไรที่จะพึงได้ ก็ต้องตอบว่าประโยชน์ที่จะพึงได้ก็คืออารมณ์ใจตัดความรู้สึกอยาก จะมีร่างกายอย่างนี้อีก ถ้าขืนมีร่างกายอย่างนี้แล้วก็เต็มไปด้วยความสกปรก ร่างกายสกปรกเราไปประคับประคองร่างกายของคนอื่นที่สกปรก มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ เพราะอะไรกายเราสกปรกแล้วกายใครที่ไหนจะสะอาด ไม่มีโลกนี้ไม่มีคนสะอาดไม่มีสัตว์สะอาด มันสกปรก เอาอย่างนี้ก็แล้วกันกายภายนอกของท่านสกปรกสะอาด ถ้ามันสะอาดจริงๆท่านก็ไม่ต้องอาบน้ำชำระร่างกาย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยจะอาบน้ำชำระร่างกายบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่เคยเลยจนกระทั่งบัดนี้แล้วก็ร่างกายของท่านดีสมบูรณ์ไม่มีอะไรมาแปดเปื้อนก็ยอมรับยอมแพ้ แต่ที่พูดนี่ไม่มีแพ้ไม่มีชนะแต่ว่ายอมแพ้ความดีของท่านที่ท่านมีร่างกายบริสุทธิ์ ถ้าว่าท่านยังต้องชำระร่างกายอยู่แสดงว่าร่างกายภายนอกของท่านก็สกปรก นี่ร่างกายภายในสะอาดหรือสกปรก ถ้ามองไม่เห็นก็ดูของที่มันหลั่งไหลมาจากร่างกายอย่างอุจจาระปัสสาวะมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในร่างกายเวลาที่มันหลั่งไหลออกมามันสะอาดหรือสกปรก ท่านก็ต้องตอบว่ามันสกปรก ถ้าไม่สกปรกก็หยิบมันมากินสมัยก็แล้วกันนี่ ก็เพราะว่าอุจจาระก็ดีเป็นอาหารที่เราชอบ ปัสสาวะเป็นน้ำที่เราพอใจเพราะมันสะอาดเราจึงดื่มเข้าไป รวมความว่าพูดกันอย่างง่ายๆพูดกับคนฉลาด กรรมฐานกองนี้พูดกับคนโง่ไม่ได้ เมื่อท่านไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องของท่าน เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระภควันทรงแนะนำให้พิจารณาตามความเป็นจริง เลือกดูทุกสิ่งในร่างกายอย่างน้ำลายอยู่ในปากสะอาดสกปรกอมได้กลืนได้ แต่พอบ้วนทิ้งออกมาเราไม่สามารถจะมือแตะต้องได้ ร่างกายของคนที่ท่านรักอุจจาระปัสสาวะของคนที่ท่านรัก เอามาประคับประคองได้ไหมมันก็ไม่ได้รังเกียจ เป็นอันว่าหมดเรื่องกัน ยุติกันว่ากรรมฐานกองนี้องค์สมเด็จพระภควันทรงแนะนำเห็นว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสี่ มัน เมื่อธาตุสี่เข้ามาประชุมกันความสมบูรณ์ของธาตุมีเพียงใดร่างกายก็ปราศจากโรคภัย ถ้าธาตุสี่ไม่สามัคคีกันเพียงใดธาตุร่างกายนี้ก็พัง แล้วปกติมันก็มีความสกปรกมีความไม่สะอาด เป็นนั้นว่าร่างกาย โรคนิทังมันเป็นรังของโรค ปาพังคุณนังมันต้องเปื่อยเน่าไปในที่สุด ให้คิดว่าร่างกายนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเรา ที่เราจะต้องมีความเป็นทุกข์เพราะการปรนเปรอร่างกาย ก็คิดว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราแต่เนื้อแท้จริงๆร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเกิดขึ้นด้วยอำนาจของตัณกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมที่เราทำไว้ในกาลก่อน ดึงเรามาให้จมอยู่ในกองทุกข์คือความร่างกายเราคือใคร เราก็ได้กจิต ตอนนี้ในเมื่อเข้ามายึดถือร่างกายที่มันไม่ทรงตัวคิดว่าทรงตัวร่างกายเป็นอนิจจังหาความไม่เที่ยงไม่ได้แต่ตัณหามันสอนว่าเที่ยง ร่างกายเป็นทุกขังเต็มไปด้วยความทุกข์ถ้าเรายึดถือมันแต่ตัณหามันบอกว่าไม่ทุกข์ ร่างกายเป็นอนัตตาจะต้องตายไปในที่สุดตัณหามันบอกไม่ตาย เราโง่เชื่อมันมันก็เลยจับมาขังไว้ในร่างกาย องค์สมเด็จพระจอมไตรให้จับธาตุสี่เป็นพื้นฐาน ว่าธาตุสี่นี่เป็นพื้นฐานมาจากความสกปรกโสมม มีส่วนผสมกันสี่อย่างขึ้นมาเป็นร่างกายให้วางความพอใจในร่างกายเสียเพราะมันสกปรก และก็ยังคิดถึงความจริงว่าร่างกายนี้เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ เมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปมีการสลายตัวภายในที่สุด ถ้าเรายังมัวเมายึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่เราก็มีความทุกข์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะกฎธรรมดาที่วางไว้ว่าร่างกายจะต้องมีการสลายตัวไปในที่สุด ขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีความเสื่อมไปทุกวันทุกวันทุกวัน เดินเข้าไปหาความแก่อยู่เรื่อยๆมันในที่สุดถ้ามันเมื่อยขี้เกียจเดินเมื่อไหร่มันก็พัง อาการพังเข้ามาถึงเราเมื่อไหร่เขาก็เรียกว่าเราตาย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เราใช้ยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราเมื่อตายแล้วไม่มีสิทธิ์จะนำของทั้งหลายเหล่านั้นไปได้เลย เมื่อความจริงมีอย่างนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์จึงได้ทรงแนะนำให้ยึดร่างกายเป็นพื้นฐาน ดูร่างกายว่ามันเป็นสภาพสกปรกโสมมแบบนี้เราไม่ต้องการมันอีก ขณะใดที่มองเห็นร่างกายก็เกิดความรังเกียจ ว่าร่างกายนี้มีสภาพสกปรกหนอนะลงหนอสักหน่อยก็ดีไหม นอกการจะนี่คำว่าถ้าเห็นว่าเป็นของสกปรกเห็นว่าเป็นธาตุสี่ประชุมกัน ท่านเรียกว่าสมถภาวนา แล้วก็มองไปดูว่ามันเป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป ถ้าเราไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราให้มีการทรงตัวใจมันก็ทุกข์ เพราะมันไม่ได้ตามใจ ในที่สุดมันก็สลายตัวพังตัวนี้เป็นอนัตตา ถ้าเขาเป็นวิปัสสนาญาณ เมื่ออารมณ์จับเข้าอย่างนี้แล้วนั้นองค์สมเด็จพระจิตตมารก็ทรงวางอารมณ์ตัดความรู้สึกในความพอใจในการเกิดต่อไป ให้ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงชัดๆว่าร่างกายที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ประกอบด้วยธาตุสี่นี้มันเป็นของไม่ดี ปรนเปรอเท่าไรมันก็ไม่ทรงตัว ขืนยึดถือเกาะมันอยู่อย่างนี้มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์หาความสุขไม่ได้ เราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อไม่มีร่างกายคือธาตุสี่ต่อไป ตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสว่าเตสังโวปสโมสุโข การเข้าไปสงบกายนั่นที่ว่าเป็นสุขคือเมื่อไม่มีกายเลยได้ก็ไปสู่พระนิพพาน คนที่จะไปพระนิพพานได้ก็มีอารมณ์สั้นๆคือหนึ่งไม่ต้องการไม่สนใจคือไม่ยึดถือร่างกายของเรา สองไม่ยึดถือร่างกายของบุคคลอื่นว่าเป็นเราเป็นของเราและสามไม่สนใจในทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกทั้งหมด คิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรทรงตัวจิตใจของเราวางเฉยในร่างกายเราก็ดี ในร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีในทรัพย์สินทั้งหลาย ก็ดี เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีความสุขเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่มีความปรารถนาต่อไป อย่างนี้ก็เรียกว่าได้ทั้งสมถะและวิปัสสนา มองดูเวลาก็หมดเสียแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจเพราะว่ากรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนก็คนฉลาด ในวันนี้เห็นเวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถขอความปรารถนาสมหวังจงมีแด่ทุกท่านตามที่ประสงค์สวัสดี